การจัดการเรียนรู้การบูรณาการนะคะ วิชาประวัติศาสตร์บูรณาการเข้ากับกิจกรรมเสริมหลักสูตรค่ะ รักเวียงกือนาของเรานะคะ โดยใช้แหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของท้องถิ่นเป็นฐานนะคะ และได้บูรณาการเกี่ยวกับหน่วยการเรียนรู้ทั้งหมดอยู่ สี่ หน่วยการเรียนรู้ค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะ ประวัติศาสตร์เวียงกือนาค่ะ ได้ศึกษาเกี่ยวกับประวัติศาสตร์นะคะ และก็โบราณสถานของหมู่บ้านเวียงกือนาค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะ เราเรียนรู้เกี่ยวกับอาชีพในท้องถิ่นค่ะ เนื่องจากว่าพื้นที่สภาพทางกายภาพนะคะ จะเป็นแบบที่ราบลุ่มและติดแม่น้ำ อาชีพในท้องถิ่นที่เราได้ค้นพบนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับการทำการเกษตรค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการปลูกข้าว การปลูกข้าวโพดหวาน และการปลูกข้าวโพดสับค่ะ และหลังจากนั้นนะคะก็จะมีอาชีพที่เป็นเกี่ยวกับอาชีพรอง ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าค่ะ เสริมสวยค่ะ และก็จะเป็นเกี่ยวกับการทำสบู่สมุนไพรนะคะ ที่นำสมุนไพรมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆค่ะ แล้วก็อีกมากมายค่ะ ถัดไปนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่สามค่ะ เกี่ยวกับจารีตประเพณี ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับประเพณีวันสงกรานต์ค่ะ รดน้ำดำหัวค่ะ และก็จะเป็นประเพณีตานก๋วยสลากนะคะ แล้วก็ตานข้าวใหม่เป็นต้นค่ะ ส่วนหน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะคะ จะเป็นเกี่ยวกับทรัพยากรในท้องถิ่นค่ะ ทรัพยากรในท้องถิ่นของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรธรรมชาตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรน้ำค่ะ ทรัพยากรดิน และก็ทรัพยากรป่าไม้ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
แนวทางการจัดการเรียนรู้ การบูรณาการกิจกรรมเสริมหลักสูตร รักเวียงกือนา นักเรียนได้เรียนรู้ตามจุดเน้นของกิจกรรมเสริมหลักสูตรรักเวียงกือนาดังนี้ หนึ่ง มีความรู้เกี่ยวกับประวัติและเรื่องราวของชุมชนท้องถิ่น ซึ่งเป็นสภาพแวดล้อมในชีวิตจริงของตนเอง สอง พัฒนาอาชีพครอบครัวและสังคมของตนเอง สาม เกิดความรักและความผูกพันกับชุมชนในท้องถิ่น สี่ รู้เรื่องราวสภาพสังคมและสิ่งแวดล้อมของชุมชนในท้องถิ่น และนักเรียนได้เรียนรู้จากประสบการณ์ตรง ได้สอบถามผู้เชี่ยวชาญ ได้สอบสัมภาษณ์ปราชญ์ท้องถิ่นเป็นต้นค่ะ
ยายคะทำไมเขาต้องสร้างเสาอันนั้นขึ้นมาด้วยล่ะคะ
อ่ามันก็
เขาสร้างเพื่อเป็นสิริมงคลกับหมู่บ้าน
เป็นอนุสรณ์ของหมู่บ้าน
เออเป็นอนุสรณ์ของหมู่บ้าน
เพื่อว่าถ้าเกิดมาชาติหน้าชาติหน้าชาติหน้าจะได้มีเสาอย่างนี้
ลูกๆหลานๆจะได้เห็น
เป็นเสาหลักเมือง
เป็นเสาหลัก
เป็นเสาหลักบ้านนี้ อนุวัต
บางหมู่บ้านเขาก็เรียกสะดือบ้าน
ค่ะ
บางหมู่บ้านเขาก็เรียกสะดือบ้าน แล้วก็เป็นเสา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 หมู่บ้าน
หมู่บ้าน
สะดือเออสะดือบ้าน
เป็นรักหมู่บ้านหมายความว่าสมัยก่อนที่เติมว่าที่เขาลูกหลานเขาจะมีแต่สร้างไว้เผื่อว่าหน้าลูกหลานเขาที่เกิดมาจะได้รู้ว่าเออนี่เป็นเสาหลักเมืองเป็นเสาหลักบ้านของหมู่บ้านนี่
แล้วแล้วแล้วแต
เออ่
แล้วก็เพิ่นจะ เขียนลายลักษณ์อักษรไว้ว่า หมู่บ้านเวียงกือนา เป็นมาอย่างไง
ยังไม่ตัดเสร็จ
สร้างมาตั้งแต่สมัยไหนเขาจะเขียนลายลักษณ์อักษรเอาไว้นะ
ยังทำไม่ทันยังยังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จ
กำลังเริ่ม <laughs>
อ่า
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะดูและความสะอาดของมันนะคะ นะคะตัวส้มปล่อย จะทำให้นุ่มชุ่มชื้นไม่แห้ง มันเป็นสบู่กลีเซอรีนใช้สำหรับใบหน้านะคะ ราคามันจะสูงนิดนึงแต่มันดีมากค่ะ นะคะล้างดูค่ะล้างดูนะคะ
ราคาเท่าไหร่อะ
อ๋อราคาเหรอคะถ้าอย่างนี้นะคะพรีเมียมเนี่ย ปกติถ้าไปขายส่งเมืองนอกนะคะร้อยห้าสิบนะคะราคามันจะแพงมากแต่ถ้าตัวนี้นะคะราคาแบบว่า บ้านเราเนาะห้าสิบเก้าบาท นะคะ หนึ่งก้อนใช้ได้หนึ่งเดือนใช้ล้างหน้า นะคะ
สว
วันละบาทวันละบาทเดียวนะคะ
ัสดี ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้จะมาสอบถามอาชีพค้าขายค่ะ
ตอนนี้
คุณแม่ขายดีไหมคะ
ก็พอได้นะ
คุณแม่ขายอะไรบ้างคะ
ขายของชำขายยาขายปุ๋ยครับ
เศรษฐกิจดีไหมครับ
ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ
ชื่อร้านชื่ออะไรเหรอ
ชื่อร้านชื่อปุ๊บปั๊บปูเป้แล้วก็สารวุฒิการเกษตรค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ขายเรื่อยๆค่ะ ถ้าวันที่หนึ่งก็จะมีประชารัฐช่วย ค่ะโอเค
สวัสดีค่ะ อาชีพหลักของหมู่บ้านเวียงกือนาจะเป็นการประกอบอาชีพ ปลูกนานะครับ คืออาชีพเกษตรกร แล้วก็ ในรอบหนึ่งปี จะปลูก พืชทางเศรษฐกิจได้แก่ปลูกข้าว จะปลูก จะปลูกข้าวของชาวบ้านจะทำกันปีละสองครั้งครับ และการปลูกข้าว จะปลูกไว้กินเองและเอาปลูกไว้ขายครับ เป็นพืชทางเศรษฐกิจที่ทำรายได้สูงครับ
เราจะพาไปชมทุ่งนาและข้าวที่กำลังปลูกกันนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาศึกษาเศรษฐกิจพอเพียงในที่อุ่นไอรัก เชียงรายบ้านเวียงกือนาค่ะ ไปดูกันเลย
นี่ก็คือบ่อปลานะครับ ที่เอาไว้เลี้ยงแล้วเอาไว้กินเองนะครับ และนี่ก็คือ ผัก หน้าบ้านของเขานะครับ ที่เอาไว้ปลูกไว้กินแล้วก็ปลูกไว้ขายอะไรนะครับ
อันนี้มีขนด้วย แมลงเต่าทองอยู่นั่นด้วยอ่ะไปแล้ว
สวัสดีค่ะ พวกเราสะท้อนผลการเรียนรู้อะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ
หนึ่ง ศาสตร์การเรียนรู้การบูรณาการ
กิจกรรมเสริมหลักสูตร รักเวียงกือนาพวกเราได้ผ่านกระบวนการคิด และปฏิบัติจริงค่ะ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ
สองได้ศึกษาวัฒนธรรมของประเพณี ที่ดีงามของท้องถิ่นแล้วค่ะ
สาม สามารถนำสิ่งที่ได้เรียนรู้ไปประยุกต์เป็นอาชีพ หรือสร้างรายได้ในภายภาคหน้าสู่อนาคตที่ดีได้ครับ
โรงเรียนบ้านเวียงกือนาขอขอบคุณครับ